สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะมาย่อความให้ครูหญิงฟัง นะ การย่อความคือการนำใจความสำคัญมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ ให้สั้นกว่าเดิม แล้วก็เพื่อให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน เป็นอย่างไร แล้วก็โดยการใช้ภาษาของผู้ย่อ เดี๋ยวนะ ประโยชน์ในการย่อความ 1 ช่วยในการอ่าน 2 ช่วยในการจดบันทึก 3 ช่วยในการทำแบบฝึกหัด 4 ช่วยในการเตือนความทรงจำหรืออาจจะช่วยในการประหยัดการเขียนโทรเลขค่ะ หลักการย่อความ 1 เขียนคำนำตามประเภทของเรื่อง 2 ทำความเข้าใจกับคำศัพท์ 3 สังเกตใจความสำคัญ 4 เรื่องที่ย่อถ้าไม่มีชื่อเรื่องผู้ย่อเนี่ย ต้องเขียนชื่อเรื่องเอง อันนี้เป็นแบบฟอร์มการย่อความ การย่อความแบบนิทานหรือว่านิยายหรือว่าบทความนะคะ นิทานให้แบบฟอร์มคือนิทานเรื่องของจากความว่า 2 การย่อความประเภทการประกาศแถลงการหรือว่าการแจ้งความ ประกาศเรื่องของจากความว่า การข้อ 3 การย่อความแบบจดหมาย จดหมายของ ถึงลงวันที่แล้วก็เนื้อความ 4 การย่อโอวาท การย่อโอวาทหรือคำปราศัยหรือว่า สุนทรพจน์ คำปราศัยของแก่เนื่องใน ทาง วันที่แล้วก็ ความว่า ข้อสุดท้ายการย่อ บทร้อยกรอง แบบฟอร์มก็คือกรสุภาพเรื่อง ของจากความว่า เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ